ใครเลยจะคาดคิดว่าครูสาวจากสุพรรณบุรี ผู้มีรูปโฉมงดงามล่มเมือง จะกลายเป็นอาชญากรเลือดเย็นที่อำมหิตที่สุด ชายฉกรรจ์สี่คน สี่เสาหลักของครอบครัว ได้หายตัวไปทีละคนโดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ อาชญากรรม อันน่าสยดสยองถูกปกปิดอย่างแนบเนียนภายใต้หน้ากากของแม่พิมพ์ของชาติผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ความสัมพันธ์ สวาทที่ผิดศีลธรรมได้กลายเป็นคำพิพากษาประหารชีวิตอันน่าสยดสยองสำหรับเหล่าชายผู้มักมากในกามคุณ จนกระทั่งเมื่อชะตาฟ้าไม่เข้าข้าง สระน้ำที่แห้งขอดจนเห็นก้นบึ้งได้เผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ดนตรี ค่ำคืนในชนบทของจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น มืดมิดดุจน้ำหมึก มีเพียงเสียงแมลงกลางคืน และเสียงลมพัดใบมะพร้าวริมคลองเล็กๆ หลังบ้าน สมพงษ์เจริญสุข ชายวัยใกล้ ห้าสิบ ปีกำลังจมดิ่งอยู่ ในห้วงแห่งความสุขสมข้างกายชู้รักสาวสวย ครูออนไทย สว่างดี บ้านไม้ชั้นเดียวที่เรียบง่าย ซึ่งซ่อนตัวอยู่กลางสวนผลไม้ ได้กลายเป็นส่วนลับของพวกเขาสองคนมาตลอดสองเดือน สมพงษ์ผู้รับเหมาก่อสร้างชื่อดัง มีภรรยาและลูกอยู่แล้ว แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดอันร้ายกาจของครูสาวพราวเสน่ห์คนนี้ได้ ออนไทยไม่เพียงแต่สวย ความงามของเธอนั้นคมคายเย้ายวนในทุกอนู ทั้งยังมีน้ำเสียงหวานหู และกิริยาที่อ่อนช้อยทำให้ชายกร้านโลกอย่างสมพงษ์ต้องยอมสีโรราบ คืนนี้หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งการเสพสุขอย่างเร่าร้อน ความมัวเมาในไร้สาระผสมผสานกับเหล้าขาวรสจัดจ้านทำให้สมพงษ์รู้สึกคริบคริม เขาสวมเสื้อเชิ้ตอย่างลวกๆแล้วเดินออกไปหลังสวน เพื่อปลดทุกข์ แสงจันทร์เลือนรางส่องลอดผ่านใบไม้ลงมายังสระน้ำนิ่งที่อยู่สุดสวน ฤดูแล้งที่ยาวนานทำให้น้ำในสระลดลงไปมาก เผยให้เห็นโคลนสีดำข้น และผักตบชวาที่เหี่ยวเฉา ลมกลางคืนพัดโชยมาพร้อมกับความเย็นยะเยือกของน้ำค้างยามดึก และกลิ่นคาวคลุ้งที่อธิบายไม่ถูก ซึ่งลอยขึ้นมาจากสระน้ำ ขณะที่สมพงษ์กำลังยืนอยู่ริมสระ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขาทั้งขยี้ตา ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น จากผิวน้ำที่เรียบสนิท เงาดำทะมึน สีร่างค่อยๆผุดขึ้นมา อย่างช้าๆ ไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่กลับมีลักษณะคล้ายร่างของผู้ชาย พวกมันลอยนิ่งอยู่เหนือน้ำ แต่สมพงษ์กลับรู้สึกราวกับว่ามีดวงตาที่มองไม่เห็นนับสิบคู่กำลังจ้องลึกเข้ามาในตัวเขา แล้วเสียงคร่ำครวญโหยหวนคล้ายเสียงลมกรีดผ่าน ช่องประตูก็ดังแว่วมาจากทางเงาผีเหล่านั้น คืนชีวิตมาให้กู สมพงษ์กรีดร้องสุดเสียง แขนขาอ่อนแรง เขารีบหันหลังวิ่งหนีเข้าบ้านอย่างไม่คิดชีวิต หน้าซีดเผือดไร้สีเลือด อรไทยเดินงัวเงียออกมาจากห้องนอน ในชุดนอนบางเบาชวนสยิว เมื่อเห็นท่าทีตื่นตระหนกของชูรัก เธอก็เพียงแค่ขมวดคิ้ว น้ำเสียงยังคงหวานปานน้ำผึ้ง เป็นอะไรไปครับพี่ เจอผีเหรอคะถึงได้กลัวขนาดนี้ สมพงษ์หอบหายใจ เล่าถึงภาพอันน่าสยดสยอง ที่เพิ่งประสบมาอย่างตะกุกตะกัก เขาชี้มือไปยังสระน้ำ เสียงสั่นเทา ผี ที่สระน้ำมีผี ผู้ชายสี่ สี่คน ออนไทยหัวเราะคิกคัก เสียงหัวเราะที่สดใสกลางดึก กลับทำให้สมพงษ์ขนหัวลุกชัน เธอเดินเข้ามาโอบกอดชู้รักจากด้านหลัง ผิวเนียนนุ่มและกลิ่นกายหอมกรุ่นของเธอ ช่วยปลอบประโลมเขาได้อย่างรวดเร็ว พี่เมาแล้วค่ะ เธอกระซิบข้างหูสมพงษ์ คงเป็นเพราะดื่มมากไปหน่อยเลย ตาฝาดไปเอง สระน้ำบ้านฉันจะมีผีสางที่ไหนกันคะ คงเป็นเงาต้นไม้หรือพวกนกกลางคืนมากกว่าหน้า เข้าไปนอนต่อกันดีกว่าค่ะ เมื่อถูกออนไทยโอบกอดปลอบโยน ความกลัวของสมพงษ์ก็ค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความปรารถนาที่ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เขาพยักหน้า เชื่อว่าตนเองแค่เมาแล้วตาฝาดไป อ้อมกอดของสาวงามได้ปัดเป่าความสงสัยทั้งหมดไปจนสิ้น วันรุ่งขึ้น เมื่อกลับมาสู่ชีวิตปกติ ภาพของเงาผีที่ลอยอยู่เหนือน้ำยังคงตามหลอกหลอนสมพงษ์เขาพยายามปัดมันทิ้งไป บอกตัวเองว่าเป็นเพียงภาพหลอน แต่ลึกๆ แล้วความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคืบคลานอยู่ ขณะนั้นเอง โทรศัพท์ของสมพงษ์ก็สั่น เป็นข้อความจากแอปพลิเคชัน ไลน์ ของออนไทย คืนนี้มาหาฉันอีกนะคะ ฉันมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้พี่ รับรองว่าพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ คำเชิญชวนอันยั่วยวนของครูสาวได้ดับความสงสัยที่เหลืออยู่จนหมดสิ้น ความอยากรู้อยากเห็นและตัณหาได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง รุนแรงยิ่งกว่าความกลัวเมื่อคืนวาน สมพงษ์รีบพิมพ์ตอบกลับ เดี๋ยวพี่รีบไปหานะจ๊ะ รอพี่นะคนสวย คืนนั้น สมพงษ์มาถึงบ้านออนไทยด้วยความตื่นเต้นสุดขีด บรรยากาศในบ้านแตกต่างไปจากทุกครั้ง แทนที่จะเป็นแสงไฟสว่างจ้า ออนไทยกลับจุดเทียนเพียงไม่กี่เล่ม เปล่งแสงสีเหลืองนวลรอบอุ่น และดูลึกลับ ในอากาศออบวอนไปด้วยกลิ่นกำยานอ่อนๆ แล้วออนไทยก็เดินออกมาจากห้องนอน สมพงษ์ถึงกับตะลึงงันราวกับถูกไฟฟ้าช็อตไปทั้งตัว ตรงหน้าเขาไม่ใช่ครูออนไทยในชุดอยู่บ้านเรียบง่ายอีกต่อไป แต่เป็นหญิงงามจัวเซในชุดจีนโบราณ ผมของเธอถูกเกล้าขึ้นอย่างประณีต ปักปิ่นหงสระยิบระยับ ผิวขาวผ่องขับให้โดดเด่นบนพื้นผ้าไหม สีแดงปักเลื่อมอย่างวิจิตร ชุดถูกตัดเย็บอย่างตาวบ่าว ทั้งปกปิดมิดชิดและเผยให้เห็นส่วนโค้งแว้วที่อันตราย ใบหน้าของเธอถูกแต่งแต้มอย่างพิถีพิถัน ริมฝีปากแดงฉ่ำดุจกลีบกุหลาบ ดวงตาเป็นประกายส่งสายตาเชื่อเชิญ เธอดูไม่ต่างจากนางจิ้งจอกสาวที่หลุดออกมาจากตำนาน พี่ว่าฉันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ออไทยเอ่ยถาม น้ำเสียงออดอ้อน พลางหมุนตัวหนึ่งรอบเพื่อให้สมพงษ์ได้ชื่นชมความงามของเธออย่างเต็มตา สมพงษ์กลืนน้ำลายเอือก เขาราวกับสัตว์ป่าผู้หิวโหยที่พุ่งเข้าหาชูรัก สวย สวยมาก ออนไทยเจ๋า พี่จะตายอยู่แล้ว ออนไทยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ดูลึกลับ เธอดันสมพงษ์ออกเบาๆ แล้วหยิบจอกสุรากระเบื้องสีขาวบนโต๊ะขึ้นมา เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ ดื่มเหล้ามงคลจอกนี้กับฉันก่อน ถือซะว่าเป็นคืนเข้าหอพิเศษของเราสองคนนะคะ ด้วยความมัวเมาในรูปโฉม และความเย้ายวนของชูรัก สมพงษ์ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขารับจอกสุรามาแล้ว กระดกเข้าปากรวดเดียวหมด รสสุราหวานละมุนหอมกรุ่น แตกต่างจากเหล้าขาวที่เคยดื่ม พอเพิ่งดื่มหมด หัวของสมพงษ์ก็หมุนคว้าง โลกรอบตัวโคลงเคลง เขาเห็นเพียงรอยยิ้มอันร้ายกาจจบบนใบหน้า อันงดงามของออนไทยเป็นภาพสุดท้าย ก่อนจะล้มฟุบลงกับพื้น สิ้นสติไป ทุกอย่างจมดิ่งสู่ความมืดมิด สามวันผ่านไปอย่างสิ้นหวัง นางนงเยาว์ภรรยาของสมพงษ์ร้อนใจราวกับนั่งอยู่บนกองไฟ สามีของเธอไม่ใช่ผู้ชายต้นแบบที่ดี เธอล่วงรู้ถึงนิสัยเจ้าชู้ของเขาเป็นอย่างดี แต่เขาก็ไม่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับ และเงียบเชียบจนน่ากลัวเช่นนี้มาก่อน โทรศัพท์ปิดเครื่อง ไม่มีข้อความ ไม่มีแม้แต่การโทรหาเพื่อน หรือคู่ค้าทางธุรกิจ สัญชาตญาณของคนเป็นภรรยาบอกว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เมื่อหมดหนทาง เธอจึงจำต้องปัดความอับอายทิ้งไป แล้วเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าสามีของเธอหายตัวไป เมื่อรับเรื่อง ในตอนแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ก็มองว่าเป็นเพียงคดีสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วหนีออกจากบ้านไปไม่กี่วัน อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้รับเหมาก่อสร้างที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกว้างขวาง การหายตัวไปของนายสมพงษ์จึงถูกพิจารณาอย่างรอบคอบมากขึ้น ทีมสืบสวนจึงถูกจัดตั้งขึ้น สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือประสานงานกับผู้ให้บริการเครือข่าย เพื่อติดตามสัญญาณจากซิมโทรศัพท์ของนายสมพงษ์ผลลัพธ์ออกมาอย่างรวดเร็ว และทำให้ทีมสืบสวนต้องประหลาดใจ สัญญาณสุดท้ายของโทรศัพท์ถูกส่งออกไป เมื่อสามวันก่อนเวลาเกือบเที่ยงคืน นม ตำแหน่งที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ คือภายในบริเวณบ้านหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในตำบลทับตีเหล็ก ห่างจากตัวอำเภอไปเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร ร้อยตำรวจตรีนเรศ นายตำรวจหนุ่มแต่เฉียบแหลม พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกวิรัช ผู้มากประสบการณ์ รีบเดินทางไปยังที่อยู่ที่ระบุได้ทันที ถนนดินแดงแคบๆนำพวกเขาลัดเลาะผ่านสวนมะม่วง และสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศชนบทที่สงบสุขและสดชื่น ช่างตรงกันข้ามกับความตึงเครียดของคดีคนหายอย่างสิ้นเชิง บ้านหลังนั้นปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่เรียบง่าย มุงหลังคาสังกะสี รอบๆมีเร้าต้นไม้ที่ถูกตัดแต่งอย่างเรียบร้อย สะท้อนถึงความเป็นระเบียบ และสะอาดสะอ้านอย่างน่าทึ่ง ร้อยตำรวจเอกวิรัชเคาะประตู ไม่กี่วินาทีต่อมา ประตูไม้ก็เปิดออกพร้อมเสียงเอียดัด หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ในวินาทีนั้น นายตำรวจทั้งสองถึงกับตกตะลึงไปชั่วขณะ ผู้หญิงคนนี้สวยมาก ความงามของเธอไม่ใช่แบบหรูหราหยิ่งผยอง แต่เป็นความงามที่กลมกล่อมและอ่อนหวานของสาวสุพรรณ เธอสวมชุดอยู่บ้านผ้าลินินสีฟ้าอ่อนเรียบๆ ผมสีดำยาวถูกมัดรวบไว้หลวมๆที่ท้ายทอย เผยให้เห็นลำคอระหงขาวผ่อง ใบหน้ารูปไข่ได้สัดส่วน ดวงตากลมโตดำขลับแฝงแววเศร้า แต่กลับมีแรงดึงดูดอย่างน่าประหลาด เธอคือครูออนไทย สว่างดี สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณตำรวจมาหาใครคะ เสียงของออนไทยใสกังวานราวกับเสียงน้องยามเช้า ร้อยตำรวจตรีนเรศยื่นบัตรประจำตัวแล้วเข้าประเด็นทันที สวัสดีครับคุณครู เรามาจากสถานีตำรวจ ขออภัยที่มารบกวน เราอยากจะสอบถามอะไรคุณครูหน่อยครับ ออนไทยกระพริบตาเบาๆ ท่าทางประหลาดใจแต่ไม่ได้แสดงความตื่นกลัว เชิญเข้ามาดื่มน้ำในบ้านก่อนสิคะ มีเรื่องอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้หรอคะ เธอเชิญพวกเขาเข้าบ้าน รินน้ำเย็นใส่แก้วสองใบ ท่าทางการเคลื่อนไหวและกิริยาของเธอ แฝงไปด้วยความสง่างามของคนมีการศึกษา ภายในบ้านก็เรียบง่ายเช่นเดียวกับภายนอก ข้าวของมีไม่มาก แต่จัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บนผนังยังมีเกียรติบัตรครูดีเด่นแขวนอยู่ เรากำลังสืบสวนคดีคนหาย ชื่อนายสมพงษ์เจริญสุข คุณครูรู้จักคนนี้ไหมครับ ร้อยตำรวจเอกวิรัชเอ่ยถาม สายตาคมกริบสังเกตทุกการแสดงออกบนใบหน้าของออนไทย ออนไทยเอียงคอเล็กน้อย ครุ่นคิดชั่วครู่ ขมวดคิ้วเพียงเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ สมพงษ์เจริญสุข ชื่อนี้คุ้นๆนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นผู้ปกครองของน้องตั้ม อดีตนักเรียนของฉันนี่เองค่ะ แต่แกย้ายโรงเรียนไปปีกว่าแล้วนะคะ เขามีเรื่องอะไรเหรอคะ คำตอบของเธอสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เธอยอมรับว่ารู้จักเหยื่อ แต่ก็เลี่ยงความสัมพันธ์ให้อยู่ในอดีต และจำกัดอยู่แค่ในบทบาทครู และผู้ปกครองเท่านั้น ร้อยตำรวจตรีนเรศกล่าวต่อ น้ำเสียงเข้มขึ้น แต่ที่แปลกก็คือ สัญญาณโทรศัพท์สุดท้ายของคุณสมพงษ์ก่อนที่จะขาดการต่อไป ถูกบันทึกได้ที่บริเวณบ้านของคุณครูพอดี คุณครูจะอธิบายเรื่องนี้ได้ไหมครับ นี่คือการโจมตีทางจิตวิทยาโดยตรง แต่เธอกลับแสดงความประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีก ดวงตากลมโตของเธอเบิกกว้าง ใช้แววสับสนงงจริงเหรอคะ ต้องมีการเข้าใจผิดอะไรแน่ๆเลยค่ะ สามวันที่ผ่านมาฉันก็อยู่แต่บ้าน ตรวจการบ้านแล้วก็ไปสอน ไม่ได้พบเจอคนแปลกหน้าเลย บ้านฉันก็อยู่สุดซอยนี้แล้ว ไม่ค่อยมีคนผ่านไปมาหรอกค่ะ หรือว่า หรือว่าเขาอาจจะขับรถผ่านแถวนี้แล้ว แบตโทรศัพท์หมดพอดีหรือเปล่าคะ คำอธิบายของเธอยังคงไร้ช่องโหว่ มันเรียบง่าย สมเหตุสมผล และโยนความผิดไปที่ความผิดพลาดทางเทคนิค เธอแสดงบทบาทเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์ เป็นพลเมืองดีที่พยายามให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เธอเล่าถึงชีวิตของตัวเอง ครูไม้ที่อยู่ตัวคนเดียว วันๆ ก็รู้จักแค่โรงเรียน และสวนเล็กๆ คำบอกเล่าของเธอ จริงใจและน่าเห็นใจจนผู้ฟังอดที่จะสงสารไม่ได้ การสอบปากคำกินเวลานานเกือบชั่วโมง ร้อยตำรวจเอกวิรัตและร้อยตำรวจตรีนเรศได้ใช้เทคนิคการสอบสวนทุกรูปแบบ ตั้งแต่การถามเจาะลึกไปจนถึงคำถามที่ไม่คาดคิด แต่อรไทยยังคงสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เธอตอบคำถามอย่างฉะฉานและสอดคล้องกันตลอด สายตาของเธอมองตรงไปยังคู่สนทนาเสมอ เป็นสายตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ปราศจากร่องรอยของการโกหกแม้แต่น้อย ความงามและความสงบนิ่งของเธอราวกับมีมนต์สะกด ทำให้คำถามที่คมคายที่สุดก็กลับกลายเป็นไร้ผล นายตำรวจทั้งสองนายออกจากบ้านออนไทยเมื่อตะวันคล้อยบ่าย พวกเขาไม่ได้หลักฐานอะไรเลย และไม่พบข้อพิรุธใดๆ ในคำให้การของครูสาว บ้านสะอาดสะอ้าน ไร้ร่องรอยผิดปกติ ตัวรอไทยเองก็เปรียบเสมือนกำแพงที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยรูปลักษณะที่ไร้เดียงสาและเหตุผลที่รัดกุม บนรถร้อยตำรวจเอกวิรัตถอนหายใจ สงสัยว่าตำแหน่งที่ระบุได้คงมีความคลาดเคลื่อน ครูคนนี้ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้อง ประวัติก็ขาวสะอาด เพื่อนบ้านก็รักใคร่ แต่ร้อยตำรวจตรีนเรศกับสายหน้า สายตาครุ่นคิดมองกลับไปยังบ้านหลังเล็กที่ค่อยๆลับหายไป แต่ผมกลับรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนะครับสารวัตรเขากล่าว ก็เพราะว่าเธอสมบูรณ์แบบเกินไป สมบูรณ์นิ่งเกินไป ความสมบูรณ์แบบนั้นแหละครับ บางทีอาจจะเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุด การสืบสวนครั้งแรกที่บ้านออนไทยจบลงโดยไร้ผล แต่มันได้หว่านเมล็ดแห่งความสงสัยลงในใจของนายตำรวจหนุ่ม ละครที่สมบูรณ์แบบเกินไป นักแสดงที่ยอดเยี่ยมเกินไป มันกำลังซ่อนเร้นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวอะไรไว้เบื้องหลังหรือไม่ คดีการหายตัวไปของสมพงษ์เจริญสุข ดูเหมือนจะมาถึงทางตัน ความสงสัยที่คลุมเครือของร้อยตำรวจตรีนเรศที่มีต่อครูออนไทยขาด ซึ่งหลักฐานที่จะสืบสวนต่อได้ ทีมสืบสวนจำต้องกลับไปที่แนวทางเดิม คือตรวจสอบความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อนและหนี้สินของเหยื่อ แต่ทั้งหมดก็ไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ใด ๆ ในขณะที่จนปัญญา พวกเขาจึงได้รื้อแฟ้มคดีค้นหาอย่างลึกลับในพื้นที่ย้อนหลังไปหลายปี ชื่อสี่ชื่อถูกวางลงบนโต๊ะ นายวิชัย นายศักดา นายบุญมา และนายประเสริฐร่วมเดียวของพวกเขาก็คือ เป็นชายวัยกลางคน มีครอบครัวแล้ว และหายตัวไปจากโลกนี้โดยไร้ร่องรอย แต่ระหว่างพวกเขากับครูออนไทยกลับไม่มีความเชื่อมโยงใด ๆ ที่มองเห็นได้เลย ท่ามกลางม่านหมอกแห่งความลึกลับที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างที่ไม่คาดคิด ก็ส่องประกายขึ้นมาจากที่ที่ไม่มีใครคาดถึง นางนงเยาว์ภรรยาของเหยื่อ ในความทุกข์โทมาน และความแค้นใจอย่างสุดซึ้ง ไม่ได้นั่งรอเฉยๆ ด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นภรรยา เธอเชื่อว่ากุญแจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ความสัมพันธ์นอกใจของสามีเธอ เธอจึงไปที่ศูนย์บริการเพื่อขอออกซิมการ์ดใหม่ ที่เป็นชื่อของนายสมพงษ์เมื่อใส่ซิมใหม่เข้าไปในเครื่อง เธอก็ทำการกู้คืนบัญชีไลน์โลกแห่งบาปทั้งใบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ข้อความหวานเลี่ยน และวิถานนับร้อยระหว่างสามีของเธอ กับครูอันไทยคือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธ ได้ถึงความสัมพันธ์สวาที่ลึกซึ้ง แต่สิ่งที่ทำให้นางนงเยาว์แทบทรุด คือข้อความสุดท้ายที่ถูกส่งไปในรุ่งเช้าแห่งโชคชะตานั้น นายสมพงษ์ได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เล่าอย่างละเอียดว่าเขากลัวแค่ไหนที่เห็นผีที่สระน้ำหลังบ้านครูสาว เกี่ยวกับเงาผู้ชายสี่ร่างที่ลอยอยู่ และเสียงกระซิบที่ทวงชีวิต รายละเอียดเรื่องสระน้ำผีสิงและเงาผีสี่ร่างเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านร่างของทีมสืบสวนเมื่อนางนงเยาว์เข้าให้การจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายพลันต่อเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบจนหน้าขนลุกออนไทยได้โกหกเรื่องความสัมพันธ์กับเหยื่ออย่างหน้าด้านๆรายละเอียดเรื่องสระน้ำที่เธอพยายามปกปิดกลับไปตรงกับจำนวนชายสี่คนที่หายตัวไปก่อนหน้านี้อย่างน่าประหลาดไม่มีความบังเอิญใดที่จะน่าสะพรึงกลัวเท่านี้อีกแล้ว หมายค้นบ้านของครูออนไทยสว่างดีอย่างเร่งด่วนได้รับการอนุมัติจากอัยการทันทีกองกำลังขนาดใหญ่ประกอบด้วยตำรวจสืบสวนหน่วยปฏิบัติการพิเศษและทีมแพทย์นิติเวชถูกระดมพลและออกเดินทางอย่างลับๆในคืนนั้นครั้งนี้พวกเขาไม่ได้มาเพื่อสอบปากคำแต่มาเพื่อค้นหาความจริงเมื่อขบวนรถเข้าประชิดบ้านหลังเล็กในขณะที่ฟ้ายังไม่สางความเงียบที่น่ากลัวก็เข้าครอบงำบ้านมืดสนิทประตูปิดเงียบร้อยตำรวจตรีนเรศสังหลนใจไม่ดีหลังจากเรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบรับกองกำลังจึงทำการพังประตูเข้าไปข้างในบ้านว่างเปล่าข้าวของยังอยู่ครบแต่คนหายไปแล้วบนโต๊ะ จอกชาที่พวกเขาดื่มเมื่อวันก่อนยังไม่ได้เก็บออนไทยสว่างดีได้หายตัวไปแล้วสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ได้กลิ่นอันตรายและหลบหนีไปทันทีหลังจากการสอบปากคำครั้งแรกการหายตัวไปของออนไทยยิ่งตอกย้ำความสงสัยตอนนี้ความสนใจทั้งหมดมุ่งไปที่สระน้ำนิ่งท้ายสวนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ถูกนำเข้ามาทำลายความเงียบสงัดของยามเช้าน้ำโคลนสีดำข้นส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงของการย่อยสลายเริ่มถูกสูบออกไปทีละน้อยก้นสระค่อยๆเผยให้เห็นชั้นโคลนหนาเหนียวบรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออกทีมแพทย์นิติเวชในชุดป้องกันเริ่มทำงานและแล้วสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจากใต้ชั้นโคลนสีดำกระดูกหน้าแข้งของมนุษย์ชิ้นหนึ่งถูกดึงขึ้นมาตามมาด้วยเศษกระดูกซี่โครงและแล้วกระโหลกศีรษะมนุษย์ที่มีเบ้าตากลวงโบ คำฟ้องร้องที่เงียบงันจากขุมรก ทั้งที่เกิดเหตุตกอยู่ในความเงียบงันยิ่งค้นหาก็ยิ่งพบเศษกระดูกชิ้นส่วนต่างๆกระจัดกระจายอย่างไม่มีระเบียบนี่คือสุสานหมู่สระน้ำอันสงบสุขหลังบ้านครูสาวแสนสวยแท้จริงแล้วคือหลุมฝังสัตว์พมนุษย์อันน่าสยดสยอง การเก็บรวบรวมหลักฐานดำเนินไปตลอดทั้งวันผลการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ในเวลาต่อมาได้ให้คำตอบสุดท้ายความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจินตนาการ ดี เอ็น เอ จากเศษกระดูกที่พบตรงกับเหยื่อที่หายตัวไปทั้งห้าคนอย่างสมบูรณ์รวมถึงสมพงษ์เจริญสุข และชายผู้โชคร้ายอีกสี่คนก่อนหน้านี้หน้ากากอันสมบูรณ์แบบของครูสาวไม้ได้แตกสลายลงแล้วอาชญากรรมอันน่าสะพรึงกลัวถูกเปิดโปงสู่แสงสว่างแต่ทำตก่อนปีศาจร้ายในคราบเทพธิดาได้หลบหนีไปไกลแล้ว ทันทีที่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวใต้สารน้ำถูกเปิดโปงและการหายตัวไปของออนไทย สว่างดี ได้รับการยืนยัน หมายจับพิเศษทั่วประเทศก็ถูกประกาศออกไป ภาพถ่ายของครูสาว พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนและดวงตาใส ซื่อปรากฏอยู่ทั่วทุกสื่อ แต่มีข้อความสีแดงสดอยู่ข้างใต้ว่า บุคคลอันตรายอย่างยิ่ง สังคมทั้งประเทศตกตะลึง ไม่มีใครเชื่อว่าครูสาวผู้มีรูปลักษณ์ภายนอกบริสุทธิ์จะเป็นอาชญากรต่อเนื่องเลือดเย็นที่มีวิธีการอันโหดเหี้ยม และการวางแผนที่ซับซ้อนน่ากลัวถึงเพียงนี้ คดีพิเศษที่ร่วมมือกัน ระหว่างกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ถูกจัดตั้งขึ้นทันทีในคืนนั้น แต่การไล่ล่าออนไทย สว่างดี คือความท้าทายอย่างยิ่งยวด เหยื่อของพวกเขาไม่ใช่อาชญากรธรรมดาที่กระทำการตามสัญชาตญาณ อรไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงมาก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาและมีความสามารถในการต่อต้านการสืบสวนอย่างน่ากลัว เธอฉลาดพอที่จะหลบหนีทันทีหลังการสอบปากคำครั้งแรก ไม่เปิดโอกาสให้ทีมสืบสวนได้แก้ตัวครั้งที่สอง เธอรู้ดีว่าเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยที่สุด หน้ากากอันสมบูรณ์แบบของเธอก็จะพังทลายลง การไล่ล่าเริ่มต้นจากบ้านของออนไทยเอง ตำรวจสืบสวนที่เก่งที่สุด ถูกส่งลงพื้นที่ ตรวจสอบทุกร่องรอยที่เล็กที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ ออไทยไม่พกโทรศัพท์ ไม่ใช้บัตรเครดิต ไม่ทิ้งร่องรอยดิจิทัลใดๆ เธอราวกับระเหยหายไปในอากาศ ทีมสืบสวนต้องสร้างเส้นทางการหลบหนีของเธอขึ้นมาใหม่ด้วยวิธีการดั้งเดิมที่สุด ตำรวจสืบสวนหลายสิบนายกกระจายกำลังไปทั่วทุกเส้นทางรอบตำบล สอบถามชาวบ้านทุกคน ทุกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และเบาะแสแรกก็ปรากฏขึ้น วินมอเตอร์ไซค์สูงวัยคนหนึ่งนึกขึ้นได้ว่าในบ่ายวันนั้น หลังจากที่ตำรวจสองนายออกจากบ้านครูสาวไป เขาก็ได้ไปส่งผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งที่สวมหน้ากากอนามัยปิดหน้ามิดชิดสะพายเป้ใบเล็ก เธอขอให้ไปส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุพรรณบุรี และให้ค่าโดยสารอย่างงาม พร้อมกำชับว่าห้ามถามอะไรทั้งสิ้น การสืบสวนมุ่งเป้าไปที่สถานีขนส่งทันที กล้องวงจรปิดหลายสิบชั่วโมงของวันนั้น ถูกดึงออกมาตรวจสอบ หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในการตรวจสอบอย่างอดทน ภาพของออนไทยก็ปรากฏขึ้น เธอเปลี่ยนชุด สวมหมวกแก๊ปและแว่นกันแดด เดินปะปนไปกับฝูงชน ออไทยซื้อตั๋วรถทัวร์มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ การไล่ล่าดำเนินต่อไปที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการคมนาคมที่ซับซ้อนที่สุดของประเทศ เป็นอีกครั้งที่ต้องใช้เวลาอย่างตึงเครียดหน้าจอกล้องวงจรปิด ตำรวจสืบสวนพบว่าอรไทยไม่ได้เข้าสู่ใจกลางเมือง ทันทีที่ลงจากรถ เธอได้ต่อรถโดยสารประจำทางอีกสายหนึ่ง ไปยังสถานีขนส่งเล็กๆ ในย่านชานเมือง และจากที่นั่น เธอได้ขึ้นรถตู้ สิบหก ที่นั่งสายพัทยา เส้นทางการเดินทางที่ซับซ้อนและเปลี่ยนรถต่อเนื่องของออนไทยแสดงให้เห็นถึงการวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อสลัดการติดตามทุกรูปแบบ กล้องวงจรปิดบนถนนสุขุมวิทก็ได้บันทึกภาพรถตู้ที่ออนไทยโดยสารไว้ได้ ตอกย้ำแนวทางการสืบสวน พัทยา เมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่คึกคัก มีโรงแรม เกสต์เฮาส์และห้องเช่าหลายพันแห่ง พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวหมุนเวียนจำนวนมหาศาล ได้กลายเป็นศูนย์กลางของการไล่ล่า ที่นี่คือสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการซ่อนตัว ตำรวจท้องที่ถูกระดมกำลังสูงสุด ประสานงานกับทีมสืบสวน ตรวจสอบที่พักทุกแห่งอย่างลับๆ ภาพของออนไทยถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกคน เป็นไปตามการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาอาชญากร เพื่อความอยู่รอดและการหลบหนี ออนไทยย่อมต้องพึ่งพาผู้ชาย เธอจะต้องหาเหยื่อรายใหม่ ที่พึ่งพิงชั่วคราวได้อย่างรวดเร็ว และเพียงสองวันหลังจากที่ออนไทยมาถึงพัทยา ข้อมูลสำคัญจากเจ้าของห้องเช่าย่านพัทยาใต้ก็ถูกส่งมาถึง เขาแจ้งว่าหนึ่งในผู้เช่าของเขา ชายม่ายที่ทำงานซ่อมเรือ สองวันนี้จู่ๆก็ควงผู้หญิงสาวสวยหน้าตาไม่คุ้น เขาบรรยายลักษณะของผู้หญิงคนนี้ว่า มีหลายอย่างคล้ายกับบุคคลในหมายจับพิเศษที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ กองกำลังทั้งหมดมุ่งไปยังสถานที่นั้นทันที ห้องเช่าที่อยู่ในซอยเล็กๆ ถูกปิดล้อมอย่างแน่นหนาโดยตำรวจนอกเครื่องแบบ แผนการเข้าจับกุมถูกวางไว้อย่างรัดกุม ไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาดใดๆ คืนนั้น เมื่อทั้งซอยจมอยู่ในความหลับไหล หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ได้รับคำสั่ง ประตูห้องเช่าถูกพังเข้าไป ในชั่วพริบตา ตำรวจกรูเข้าไป แสงไฟฉายสาดส่องไปทั่วห้องที่รกรุงรัง และแล้วภาพที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นในห้องนอน บนเตียงเดียวในห้อง ออไทย สว่างดี กำลังเปลือยกายกอดรัดอยู่กับชายร่างใหญ่ ฆาตกรเลือดเย็นที่ถูกตามล่าตัวทั่วประเทศ กลับถูกจับกุมในขณะที่กำลังเสพสุขกับเหยื่อรายที่หกที่อาจเกิดขึ้นได้ ชายคนนั้นตกใจตื่น งุนงงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนออไทย ในวินาทีแรกที่ตกใจ เธอตั้งใจจะกรีดร้อง แต่เมื่อเห็นปากกระบอกปืนเย็นเฉียบ และสายตาคมกริบที่จ้องมาที่เธอ เธอก็เงียบเสียงลงทันที การขัดขืนใดๆ ล้วนไร้ความหมาย สีหน้าอันงดงามของเธอเปลี่ยนไป ก่อนจะกลับกลายเป็นเย็นชา ไร้ความรู้สึก เป็นความสงบนิ่งที่น่าขนลุก เมื่อกุญแจมือเย็นเฉียบถูกคล้องเข้าที่ข้อมือ ออไทยไม่พูดอะไรสักคำ เพียงแค่ชายตามองชู้รักที่เพิ่งรอดตายไปอย่างหวุดหวิดด้วยสายตาที่ว่างเปล่า การหลบหนีของครูปีศาจได้สิ้นสุดลงแล้ว ห้องสอบสวน สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี กำแพงสี่ด้านที่เย็นเฉียบ มีเพียงโต๊ะเหล็กหนึ่งตัว และเก้าอี้สองตัว แสงไฟนีออนสีขาวจ้าส่องลงบนใบหน้าของออนไทย สว่างดี ทำให้ผิวที่เคยทำให้ชายมากมายหลงไหลบัดนี้ ซีดเซียวไร้สีเลือด ไม่มีชุดสวยยั่วยวน ไม่มีการแต่งหน้าที่พิถีพิถัน ออไทยในชุดผู้ต้องขังที่หลวมโพรก ดูตัวเล็กและสูญเสียมสะกดที่เคยมีไปโดยสิ้นเชิง ดวงตากลมโตที่เคยเป็นประกาย ตอนนี้กลับว่างเปล่าไร้วิญญาณ จ้องมองไปยังจุดที่ไม่มีตัวตนบนกำแพง ตรงข้ามเธอคือทีมสืบสวนที่มากประสบการณ์ที่สุดของคดี หลักฐานทางวัตถุทั้งหมด ผลการตรวจพิสูจน์ทั้งหมด คำให้การพยานทั้งหมด ถูกวางลงบนโต๊ะ พวกมันกลายเป็นตาข่ายเหล็กที่ไม่อาจทะลุผ่านได้ ล้อมรอบหาดกอน แต่ อรไทยยังคงเงียบ เธอเงียบมานานหลายชั่วโมง ไม่ยอมรับและไม่ปฏิเสธ นายตำรวจสูงวัยคนหนึ่ง น้ำเสียงทุ้มแต่อุ่น วางแก้วน้ำเปล่าลงตรงหน้าอรไทย ถึงเวลาแล้วนะอรไทย ถึงเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริง พูดออกมาให้หมดเถอะ เพื่อเหยื่อเหล่านั้น และเพื่อตัวคุณเอง ความเงียบมันเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ได้อีกแล้ว คำพูดนั้นราวกับได้ไปสะกิดจุดลึกบางอย่าง ในจิตใจที่ตายด้านของออนไทย เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่ว่างเปล่า เป็นครั้งแรกที่จับจ้องไปที่นายตำรวจคนนั้น มุมปากของเธอขยับขึ้นเล็กน้อย กลายเป็นรอยยิ้มที่จืดชืดและขมขื่น เหนื่อยแล้ว เธอเอ่ยออกมาสองคำ เสียงแหบแห้ง ฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว และแล้วก็ราวกับคลื่นที่แตก อรไทยเริ่มพูด เธอพูดอย่างสงบ เย็นชา และชัดเจน ราวกับกำลังเล่าเรื่องของคนอื่น อาชญากรรม แต่ละครั้ง แผนการแต่ละอย่าง ศพแต่ละศพที่ถูกย่อยสลายใต้สระน้ำ ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านคำบอกเล่าของเธอ โดยปราศจากอารมณ์ใดๆ พวกคุณเชื่อไหมคะ ว่าเคยมีอรไทย สว่างดี คนหนึ่งที่ฝันเพียงแค่จะมีชีวิตที่สงบสุข มีสามีที่รัก และลูกที่น่ารัก เธอเริ่มต้นขึ้น สายตามองไปยังอดีตที่ตายไปแล้ว ห้า ปีก่อน ฉันแต่งงานกับพี่ชัย เขาเป็นรักแรก เป็นโลกทั้งใบของฉัน เรามีปีแรกที่มีความสุขมากจริงๆ ตอนที่ฉันรู้ว่าตัวเองท้อง ฉันคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก แต่แล้ว นรกก็เริ่มต้นขึ้น พี่ชัยเปลี่ยนไป เขาเริ่มกลับบ้านดึก ตัวเหม็นกลิ่นเหล้าและน้ำหอมผู้หญิงตลอดเวลา เขานอกใจ เสียงของออนไทยสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็รีบกลับมามีท่าทีเย็นชาดังเดิม ฉันพยายามยื้อ พยายามอ้อนวอน ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด แต่มันก็ไร้ผล เขาบอกว่าฉันตอนท้องน่าน่าเกลียด น่ารำคาญ คืนแห่งโชคชะตานั้น ฉันท้องได้หกเดือน ฉันมีภาวะแท้งคุกคาม หมอสั่งให้นอนนิ่งๆ แต่พี่ชัยก็ยังออกไปดื่มเหล้ากับเมียน้อยของเขา กลางดึก ฉันปวดท้องอย่างรุนแรง ฉันพยายามลุกขึ้นเพื่อโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แต่พื้นมันลื่น ฉันล้ม ล้มอย่างรุนแรง เลือดนองเต็มพื้น ฉันจำได้แค่ความเจ็บปวดที่ฉีกกระชากทั้งร่างกายและจิตใจ และ